ขึ้นเตากับหัวทก
ไอ้ข้างหน้าไอ้ข้างหน้าหนู
เออ เตา
ตอนอะไรไม่รู้ว่าทางข้างหนูว่าเขาไม่อยู่ที่หัวไป กิน ตามเต็มเตาเลย
นั่นน่ะ
ไม่ต้องปรุงก็ได้แต่ว่าเป็นแบบว่า
ให้มีกี่ตัว
พูดถึงตัวนะเออ
เขาแค่ผม ก็แค่สามตัวเลยนะ
นะแบบ
เออ
สุดยอดระดับตำนานนะครับบอกเลยร้านนี้
ห้าห้าสี่ห้าใช่ไหม แล้วก็ผม
นะ
หาไม่ถูก
5 สาขา 400 กิโลนะครับ ถ้าโดยเฉพาะสาขานี้ก็ประมาณ 80 กิโลและที่สำคัญนะ
ตัวไง
เขามาแล่ไก่เองนะครับสำหรับของที่ร้านนะครับเขาเอาเป็นตัวมาแล้วก็เอามาตัดเป็นชิ้นส่วนเอง
ใช่ครับเอามาสับเองครับ
สับเองไม่ได้ใช้เป็นไก่ชิ้นส่วนนะครับ
อ๋อไม่ครับใช้ไก่สด
ไก่สดๆเลยนะครับ นี่มาอีกแล้วมาไม่ได้หยุดจริงนะ
ตอนแรกก็ทานข้าวแล้วเลย เมื่อวานท่านนะวะ
ฮะ
เมื่อวานมาไหม
อะไรนะ
ว่าเมื่อวานมาไหม
มาเลย
ไม่ได้เมื่อวานไม่ได้ทาน
นะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับปักหลัก Channel เราก็จะ